ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີກັນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນປະເທດ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວວີ Channel ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
โดย
เด้อพี่น้อง หลายคน ก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อ
ສະບາຍດີ
สบาย
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
ดี
โดย
สบายดีเพิ่นด้วยลูก
สบายดีอยู่ล่ะ
สบายดีเด้อ
โดย ฮะสบายดีเป็นนะบ้าน
ใหญ่แล้ว
ไงล่ะ
<laughs>
2 ปีเลย
อืม
2 ปี
แกมาขายมาไปขายบ่นี่
โดยพอได้ซื้อขนมให้ลูก
เว้าไล่แล้วบ่นี่
ห้าก็เป็นเว้าห้าก็เป็นห้องอ้ายเอื้อย
อ๋อ โอ้
กับห้าก็เป็นเว้าอยากกินน้ำอยากกินข้าว
อื
นั่นแหละ
ม
กับขนม
เฮียนเว้า
แกมะขาม
แม่น
เขามาซื้อโลเท่าไรมะขามมัน
ไปส่งเขาอยู่ในหลัก35
โดนอะไรไปส่ง
ไปส่งก็ถ้าว่าได้เป็นธงใหญ่ก็เขาให้แต่5,000กีบ พอได้ซื้อแต่ขนมให้ลูกนั่นแหละ
มะขามส้มเนาะเอาในมันออกนำบ่
5,000
แม่น
แกะในออกอย่างดีเลยเนาะ
โดย
จับนี่เขาอาจจะพัดนะ
พันก็เอาแหละ
ฮะ5,000
อืม
นิน
โอ้พอเอาอยู่เด้
หลายเพิ่นว่า
อ๋อ
เต็มซ้ำเนาะบ่บอย
เพิ่นบอกอ้ายเพิ่น เพิ่นว่านินหลายเพิ่นว่าเพิ่นบอกอ้ายเพิ่น
โอ้ บอกชื่อ
โดย
อ๋อ ผู้นั้นชื่อนินผู้นี้ชื่อลาย
โดยเพิ่นบอก
โอ้
มองเพิ่นบอกเอื้อยเพิ่นมองเพิ่นว่า
เจ้าได้ใส่ชื่อหยังเจ้าน่ะ ฮะ
นม
ชื่อนม
ซื้อโม่สิ บอกเพิ่นเด้อ
<laughs>
ชื่อตัวเองบ่ฮู้
อืม
ชื่อโม
บ่ฮู้ชื่อตัวเอง
ผู้กกนี่ผู้หญิงนี่บ่
ผู้กกผู้นี้
ผู้นี้บ่
โดยผู้นี้ผู้ที่สอง
อ๋อลืม โอ
ผู้นี้ผู้ที่สามผู้นี้ผู้ที่สี่
้
นั่งลงลูกนั่งลง
นางลงนู่นล่ะ
นั่งลงนั่งลง เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นฮู้แล้วนั่งลง นั่งลงดีๆอืม
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
อยู่เรือน
เพิ่นก็อยากไปอยู่ปึ้มก็บ่มีบิ๊กซอก็บ่มี
เกือบเสียตีนนี้ยังยางกินเปล่าก่อน
ย่างตีนเปล่าหมดลูก <laughs> ไปโรงเรียนก็บ่มีเงินซื้อให้ ถ้าว่าไปขายมะขามก็ได้แต่5,000ได้แต่ขนมผู้น้อยนี่
5,000 10,000เท่านั้นแหละค่าน้ำมันก็ยังบ่จุเขาไปส่งเขาบ่มีเงิน
อยู่หลักสามไกลเติบได้หลักสามเนาะ
แม่น
แม่น
บางเทื่อก็ซื้อข้าวมาบางเทื่อก็ดำโลนึง
แบบตามมันร้านอาหารบ่คือว่าให้เอาในมันเนาะ
บ่เขาขายแบบว่าอยู่ในท้องตลาดนี่แหละ
โฮมเมียนได้หลายเพิ่นบ่จังไปส่ง
บ่แบบว่าเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็ไปส่งเขาเลยเด้ถ้าโฮมหลายก็ถ้าหลายโพดเขาก็บ่เอาเด้แบบเขาว่าขายบ่ขาดเด้ ອັນນີ້ກໍແບບວ່າເພິ່ນຊື້ຊ່ອຍຊື່ໆນະ.
ແບບບ່ອນເຮົາເຄີຍຂາຍໃຫ້ເພິ່ນ.
ແມ່ນ ແບບວ່າເພິ່ນລິຕົນລູກຫັ້ນນະ ແລ້ວເພິ່ນຊື້ຊ່ອຍວ່າຊັ້ນຊະ.
ແ
ບບເວົ້າງ່າຍໆກໍແບບວ່າເພິ່ນລິຕົນນະນະ. ຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳແລ້ວເພິ່ນຊື້ຊ່ອຍ ເພິ່ນເວົ້າຫາ.
ແຄ່ວ່າຜົວເຈົ້າວ່າຊິໄປເຮັດງານຢູ່ວຽງຕອນ
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
ໂດຍ. ເພິ່ນໄປກໍເພິ່ນລົງມາເລີຍເດ້.
ໄດ້ໄປແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງລະ.
ເພິ່ນໄປຢູ່ໃນສະຫວັນນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ໄປເຮັດງານຫຍັງຢູ່ສະຫວັນ?
ໄປເຮັດງານແບບເກົ່າເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວຖືກຫົວໜ້າໂກງ ແລ້ວກໍລົງມາອີກ ລົງມາອີກ ແລ້ວກໍມາຊອກຫາງານຢູ່ຫຼັກ 35 ນີ້.
ໄດ້ບໍ່?
ຍັງ ເພິ່ນຍັງເວົ້າວ່າໃຫ້ຖ້າລໍເບິ່ງວ່າວັນທີ 1 ເພິ່ນວ່າ.
ອໍ ງານຫຍັງຢູ່ຫຼັກ 35 ບັດ?
ງານຂາຍເຄື່ອງ. ແບບວ່າເຮົາ ແບບວ່າເຂົາມາຊື້ບອກຊື້ເບຍເດ້ ແລ້ວເຮົາຍົກຂຶ້ນລົດໃຫ້ເພິ່ນ ແບບນັ້ນນະ. ນີ້ນະ ຄົນເຮືອນໃກ້ນີ້ຫາໃຫ້ນີ້.
ອໍ
ເພິ່ນວ່າວັນທີ 1 ເດີ ເພິ່ນວ່າ.
ຂາຍເຄື່ອງສົ່ງ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍລໍຖ້າວັນທີ 1 ຍັງວ່າ ເຂົ້າກິນກໍໝົດນີ້ ຊິໄປຫາຢູ່ໃສ? ລູກວ່າແຮ່ງກິນເຂົ້າເກັ່ງ ຜູ້ນ້ອຍນີ້ແຮ່ງກິນເກັ່ງ.
ມີແຕ່ຜູ້ກຳລັງຊິກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ນັ່ງຢູ່ດີແດ່.
ມອງ.
ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງ.
ເມືອບໍ່ ເມືອນຳຂ້ອຍຮະ ເມືອບໍ່?
ມອງ ເພິ່ນບອກ.
<laughs> ກຳລັງຮຽນເວົ້າເນາະ.
ຫຼາຍເພິ່ນວ່າ.
ຊື່ເຈົ້າຫັ້ນນະ ບອກເພິ່ນແດ່ ເຈົ້າຫັ້ນຕົວະ.
ຟັງ ແມ່ຊິຖາມນີ້ ເມືອບໍ່ ເມືອນຳເພິ່ນເມືອບໍ່? ບໍ່.
<laughs>
ເພິ່ນໃຫ້ກິນຂະໜົມໄດ້ ຖ້າເປັນລູກເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ກິນຂະໜົມໄດ້ ເມືອບໍ່? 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 ໄດ້ກິນຂະໜົມເມືອບໍ່?
<laughs>
ອ່ະ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງດີໆ ຈັ່ງໃດເພິ່ນບໍ່ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ໄດ໋ ດື້ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ກິນໄດ໋.
ບໍ່ໄດ້ອັນບັງລຳຍາມດຳໄຮ່ດຳນາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດໄຮ່ເຮັດນານຳຄົນໄດ້ບໍ່?
ກໍໄປເຮັດນຳເຂົາເດ້. ໄປຂໍເຮັດນຳເຂົາຊ່ວງນັ້ນ.
ໄດ້ ເພິ່ນໃຫ້ຈັກສອບ?
ເພິ່ນໃຫ້ເຂົ້າ <laughs> ໃຫ້ເຂົ້າ 10 ສອບ ແລ້ວກໍມາໃສ່ຄ່ານ້ຳມັນເພິ່ນເດ້. ດາວນ້ຳມັນຢູ່ໃນນີ້ເດ້ ແລ້ວເຂົາຕິດເປັນກິໂລເດ້.
ນ້ຳມັນນະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ແບບວ່າເຮົາຊື້ສົດເຮົາກໍບໍ່ມີເງິນນັ້ນເດ້ ໄປດາວເອົາ. ແລ້ວເຂົາເກັບເຂົ້າບັດນີ້ຄ່ະ. ແລ້ວມັນບໍ່ພໍກິນບັດນີ້ຫາ ຖ້າເຮົາມີເງິນເອງ ລົງທຶນເອງຫັ້ນໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີເງິນລົງທຶນ ແບບວ່ານ້ຳມັນມັນກໍແພງເນາະ.
นาแซงนาหยังนี่เราต้องลงทุนบ่กับเราเฮ็ดแถวนี้
แม่นแต่ว่าหน้าซอกหน้าแซงเฮาไปถามแล้วเขาบ่อยากให้เฮ็ดเด้
อ๋อ
มันเป็นบางที่บางที่ก็ว่าอย่างแบบแม่น
แม่น เฮาเฮ็ดแต่นาปีขอเฮ็ดแต่นาปี
อ๋อ
นาแซงเขาต้องเสียค่าภาษีที่ว่าเขาปล่อย
เอานางแกะอยู่นี่
แม่น
น้ำมาอีก
เพราะว่ามันไกลบักเนาะใกล้ผายบักทุ่งแบบว่า
แม่น แม่นแล้วหนึ่งมาเฮาก็บ่มีเงินเสียให้เขาบัดนี้เนาะ
อื
เขาเก็บ
เขาก็
ม
แพงบ่นาแซงเห็นนาแซง
เขาว่า150,000
150,000ต่อไร่บ่
แม่นเพราะว่าช่วงนั้นน่ะเพิ่นเก็บมามีแต่100,000ซื่อๆบัดเดือนนี้แล้วเพิ่นเก็บ150,000เด้ผู้ใดเฮ็ดก็เพิ่นก็ขึ้นแบบนั้น
อ
เฮาก็ยังบ่รู้จักืหั้นเด้
ม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าแบบนี้
อ๋อแต่หัวปีพุ่นน่ะเพิ่นเก็บ100,000
แม่น
ยามมาบัดนี้เพิ่นเก็บ150,000
แม่น
เก็บแต่ละเดือนละเดือนไปนะนี่บ่
แม่นเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็เป่งน้ำให้เนาะ
อืม
นะ
เพราะว่า เพิ่นก็ใช้ไผได้ว่า
แม่น ตอนนี้เฮาก็บ่ฮู้แล้วก็มันยากยุ่งยากนะ แล้วก็ขอเฮ็ดแต่นาปีนำเพิ่นซื่อ
10สอบนั่น ไร่จักเดือนนี่ซุมเจ้ากิน
ๆฮะ
ได้จักเดือน10สอบข้าว10
มันบ่เหลือฮอด10สอบนะเพิ่นให้10สอบก็ไปใส่ค่านั่นเด้ค่าน้ำมันเด้ใส่ค่าน้ำมันก็6สอบแล้วก็ยังเหลือ4สอบ
อ๋อ อืม
<laughs> 4สอบก็ได้เท่าใดก็ได้แต่2เดือนซื่อ
โดยๆโอ้
ๆลูกก็กินบักหลายๆหนึ่ง <laughs> ผู้น้อยนี่ให้กินเก่ง
อืม บ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนเลยเนาะ
โดย บางคนเขาว่าลูกมึงบ่ปึกบ่มึงบ่ให้เข้าโรงเรียนบ่แม่นว่าบ่ให้เขา มันบ่มีนี่แหละถ้าว่าเฮาเอาลูกเฮาไปเข้าเขาบ่ถามหาเงินได้บัดนี้ เจ้าบ่มีเงินให้เขาเด้
ยากอีกเนาะ
แม่นแต่ละเดือนเขาต้องเก็บอยู่แล้วนำเจ้าหาค่าน้ำมันรถเขามาสอนอีก
อืม
เจ้าบ่มีเงินให้เขาติแต่ละเดือนบัดนี้ค่ะ บ่จักเฮาสิซื้ออยู่ซื้อกินอีกเด้บัดนี้ สิไปเสียค่าโรงเรียนให้ลูกอีกบัดนี้
เพื่อสิฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีกบัดนี้สิหาหยังสู่ลูกสู่เต้ากิน
ก็หาแบบนี้แหละ
อืม
ขึ้นไปไล่ไป
ไปขึ้นเรือนบ่
ไก่ขึ้นถึงเฮือน
อืม
หยับเขาหยับเขาเลย มีแต่ผู้นี้แหละดื้อดื้อเรียรอนี่ค่ะ
ยังน้อยอยู่เพิ่นยังบ่จักหยัง
แม่น รถตลาดมาก็ไล่ตามก้นรถตลาดบางเทื่อเขาเห็นเขาลีตนเขาเอาให้กินรถตลาดก็ได้
อืม
เอาให้เพิ่นนี่ เฮาละ บางเทื่อเฮาไปกับพ่อเพิ่นปะไว้กับเอื้อยเพิ่นกับอ้ายเพิ่นย่านแต่เขาจับเอาขึ้นรถนั่นแหละมันมักออกลิ้นอยู่หนทางเด้
เออ
ผู้เดียวค่ะ ย่านแบบนั้นแหละหลายคนเขาบอกมึงอย่าปล่อยลูกมึงไว้เด้อ เขาจับเอาไปได้วะ
อยากกินนมไหมข้อยชวนเมือคือบ่อยากเมือนำเมือบ่ ฮะ เมือบ่ แกะมะขามเพื่อแกะได้บ่ได้ปอกในอีกเนาะ
ฮะ แม่น
เพิ่นสิซื้อไปเฮ็ดมันมะขามเปียกขามหยังไว้ใส่ต้มใส่หยังก็ได้เนาะ
แม่น
แม่นแบบว่าเราเอาใส่ต้มใส่แกงแบบตำมะขอกมะหุ่งกันเด้ก็แซ่บ
สิต้มใส่แกง
อืมแช่น้ำ
แม่น อย่าลิ้นลูก อย่าลิ้นมันเหนียวมือนี่ กินบ่ได้มันส้ม ส้ม
ส้มได้ หวานบ่
พูดแนมหาเพิ่นพู
หวานบ่
แนมหาเพิ่นดู
หึ
จังได๋เพิ่นบ่เอาขนมให้กินได้ เจ้าดื้อเพิ่นบ่เอานมให้กินเด้อ
เออบ่เอานมให้ได้ดื้อ
ถ้าดื้อแล้วบ่เอาขนมให้กินอย่าดื้อเด้อ นั่งลงนั่งลง
หญิงสองผู้ชายสองลูกเพิ่น
อืม
อืม
สี่คน หกคนทั้งหมด
ฮะ
ครอบครัวหกคน
อื
อืม
ม
หกคน
ไม่ใช่เอื่อยจ้ะผู้ไปหาเอื่อยจะไป ไปหาหมองไป
ยังสิเอาอีกบ่นี่
บ่พอแล้ว
ไป
ลงมาพี่ลง
เอาตกได้ละ
เนาะ
รู้จักความเมิดเขาว่าบอกอย่าอย่าเนี่ยบ่จักอย่า
ยังน้อยอยู่ ในมันก็ไปขายอีกบ่ในมันนี่ มะขาม
ชุมเพิ่นคั่วกิน <laughs> ลูกคั่วกิน
อ๋อ หัว ส้ม ส้มแล้วบ่แม่นมะขามบาน
เออมีถามเพิ่นว่า
มามา ให้บ่
หลายหลายเพิ่นว่า <laughs> หายบ่
ให้บ่
ไปเอาอยู่ไสสมะขามนี่
เด้ไปเอาอยู่กก
หาขึ้นเอานำกกแถบนี้แหล้วเนาะ
แม่น
เฮาเพิ่นบ่ให้บ่ของไผของเพิ่นบ่
มา
ถ้าว่าบางคนเขาก็ให้แต่นี่แบบมันบ่มีเจ้าของอะเด้
อืม
แบบว่าเจ้าของเขาก็จักอยู่ไสนะ
โอ้
ของผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้มาใกล้จักเทื่อเนาะปะไว้ก็มันหล่นถิ่มซื่อ
แม่น แม่นแล้วเราเห็นแล้วเราก็เลยเอามาขายแบบนี้แหละ
เดี๋ยวกูจะเอามาไม่ได้ซื้อน้ำได้ มาเชื่อน
สิให้เพิ่นบ่นะคะ บ่ สิยุบให้เพิ่น
<laughs>
สิยุบให้เพิ่นบ่
อืม
โอ้คำซำนี้ไปขายเพิ่นบัด
เออ
บ่จุบฮอดค่าน้ำมันเด้
แม่นแหล้ว
แม่น
บ่คุ้มนะคันไปขายฮอดหลักสามพู้
ก็บ่กุ้มหักไป
อืม
คันซุมเจ้าบ่โฮมไว้หลายๆก่อนเป็น กระสอบพู้นนะจั่งไปส่งทีเดียวโลด
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่เอาได้หลายปานนั้น หลายปานนั้นเพิ่นก็บ่เอา
ถ้าไปส่งเทื่อเล็กเทื่อน้อยนี่บัด
มันบ่ได้หลายฮ้านบ่ซะเพิ่นซื้อนี่
อันนี้ บ่มีแต่ห้านเดียวนั่นแหละ
อ๋อ
แบบว่าเว้าไปเว้ามากับเพิ่นลีตนแล้วเพิ่นเอาซอยหั้นนะ
อืม
บางเทื่อก็เพิ่นให้เทื่อ10เทื่อ20บางเทื่อก็
คำได้ขายคำได้ขายมีหยังขายก็แม่นเอาไปรักษาพุ่นบ่
แม่น
อ๋อ
อยู่โอนจับ
ໄກເຕີບເດ້ ແຕ່ນີ້ໄປຫາຫຼັກ 3 ກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄກເຕີບ.
ເຕີບໜຶ່ງ ຫຼາຍໂລເຕີບຢູ່ເດ້.
ກໍໄດ້ 20,000 ກໍໃສ່ນ້ຳມັນແລ້ວເດ້ 10,000.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຂົາເຕີມໃຫ້ຢູ່ບໍ່ 10,000?
10,000 ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຫ້ໄດ້ດຽວນີ້.
ບໍ່ จังว่านี่แหละ
10,000 ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຕີມນະ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຕີມແລ້ວນີ້.
ແຕ່ວ່າ
ສູງແລ້ວຄ່ານ້ຳມັນ.
ກໍຂໍເຕີມນຳເຂົາ ເຂົາກໍເຕີມໃຫ້ຢູ່ ບາງຄົນກໍ ເຮົາບໍ່ມີອີ່ຫຼີເດ້.
ເຕີມໄດ້ເຮີ້ຍ ฉันบ่ฮอดเฮือนได้ว่าซั่น.
ຊ່ວງນັ້ນຍູ້ລົດເອົາ ຊ່ວງນັ້ນກໍລາວກໍຍັງເຕີມໃຫ້ ລາວກໍເຕີມໃຫ້ຟຣີໄດ໋ ນ້ຳມັນລົດເບິດ ເງິນກີບໜຶ່ງກໍບໍ່ມີ ເຂົ້າໄປໃນປ້ຳ
<laughs>
ເຕີມໃຫ້ເຮົານຶກວ່າອາຍ ວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນຈັກກີບວ່າ ແຕ່ທຳອິດລາວກໍລັກລໍ ລາວບໍ່ກ້າເຕີມໃຫ້ເນາະ ລາວກໍຖາມບ້ານຢ່າງຊັ້ນຢ່າງຊີ້ ລາວກໍຖາມແຫຼະ ເຮົາກໍບອກວ່າເຮົາຢູ່ບ້ານຫົວຝາຍ ເຮົາວ່າລູກເຮົາກໍນ້ອຍໆເອງເດ້ ໄປ ພໍ່ເພິ່ນໄປເຮັດງານນັ້ນເດ້ ໄປສົ່ງອັນນີ້ແຫຼະ ໄປສົ່ງແລ້ວເພິ່ນບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາແລ້ວຕີກັບມາແລ້ວມັນລົດໝົດບັດນີ້ຫັ້ນ ແລ້ວເພິ່ນລິຕົນ ລິຕົນເດັກນ້ອຍນີ້ວ່າ ເພິ່ນກໍເລີຍເຕີມໃຫ້ບັດນີ້ຫັ້ນ ເພິ່ນກໍວ່າໃຫ້ຮອດເຮືອນເດີ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍບອກ ແລ້ວກໍບໍ່ກ້າໄປເລີຍບັດນີ້ຫັ້ນ.
ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນວ່າເນາະ ຂອງແນວເຂົາກໍຊື້ຂາຍໄປແບບນີ້ ເຂົາບໍ່ແມ່ນແບບຊື້ຂາຍສົ່ງໄປຫຼາຍໆ.
ແມ່ນ ເຂົາ
ເຮົາຊິເກັບເປັນລາຍໄປບໍ່ໄດ້ອີກ.
ແມ່ນ.
ນັ້ນບໍ່ໄດ້ເສຍໄດ້ມະຂາມນະ.
ຮະ?
ເນາະ ບໍ່ເສຍ ຊື້ຫຼາຍບາດດຽວໂລດກໍໄດ້ ເຮົາໃສ່ຖົງຢາງຖົງຫຍັງໄວ້.
ແມ່ນ ບໍ່ເສຍ.
ໃສ່ຊ່ອງ
ແກະແບບນີ້ບໍ່ນັ້ນເນາະ ຖ້າວ່າແກະແບບບາງຄົນເພິ່ນເຫັນບ່ອນແກະຕາມໝູ່ບ້ານ ບາງໝູ່ບ້ານເຂົາຈຸ່ມນ້ຳໄປນຳ ມັນຊິໜັກ ເຂົາຂາຍເປັນກິໂລນະເນາະ.
ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຈຸ່ມນ້ຳເດ້ນີ້ຮະ ຈຸ່ມນ້ຳແລ້ວມັນຊິແຫຼວ.
ນັ້ນແຫຼະ ມັນຊິເສຍງ່າຍແບບຊັ້ນ.
ແມ່ນ.
ພວກເຂົາເອົາໄປເຮັດນ້ຳມະຂາມປຽກມາຫຍັງນະ ຊື້ໄດ້.
ເຮົາແບບບໍ່ມີສາຂາແບບນັ້ນເດ້.
ແກະພໍໄດ້ຊິແກ້ໄຂຈັ່ງຊີ້ລະຊົ່ວຄາວ
ຍາກນຳເດັກນ້ອຍແດ່ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຈັກຄົນ.
ແມ່ນ.
ຄຳວ່າເຂົ້າໂຮງຮຽນໄປຮຽນຢູ່ໃສອັນນີ້?
ຢູ່ບ້ານ.
ໃນບ້ານ.
ແມ່ນ ຢູ່ບ້ານໃນນີ້ເດ້ ຢູ່ໃກ້ໂບດນັ້ນເດ້.
ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃກ້ໂບດຫັ້ນເດ້.
ໃກ້ໂບດນັ້ນເດ້ ຢູ່ໃນບ້ານ ຢູ່ໃນ
ໃນໝູ່ບ້ານພຸ້ນ.
ເອີ ໃນໝູ່ບ້ານ.
ເຂົ້າໄປໃນອີກເດ້.
ເຂົ້າແລ້ວ
ໃກ້ນ້ຳພາຍຫັ້ນເດ້.
ຍຸບອອກ.
ຢູ່ພຸ້ນບໍ່? ພາກອັນພາຍບັກນີ້ໄປອີກ.
ແມ່ນ ເຂົາຮ້ອງບັນດານົກຂຽນໃຫຍ່ເດ້.
ບັນດານົກຂຽນໃຫຍ່ ໂບດນັ້ນເດ້.
ເອົາຄຳສຸກນີ້
ໄປແຕ່ນີ້ກະ
ໄປບໍ່ໄດ້ ຍັງດູແລຕົວເອງບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງຍັງນ້ອຍຊ່ຳ
ຫາອີໂມ
ຢ້ານລົດຢ້ານຫຍັງ.
ແມ່ນ ຊ່ວງນັ້ນຫັ້ນໄປໂຮງຮຽນຫັ້ນ ຫັ້ນເດ້ ຜູ້ຍິງຫັ້ນເດ້ ເຂົາກຸມເພິ່ນ <laughs> ຜູ້ຊາຍສ່ຳນີ້ແຫຼະ ກຸມເພິ່ນຜູ້ດຽວ ຄົນສີ່ຄົນລຸມເພິ່ນຜູ້ດຽວ ມາຈົນເປັນໄຂ້ ແລ້ວກໍພໍ່ແມ່ ແລ້ວກໍພໍ່ແມ່ເຂົາມາຜູກແຂນເອົາ.
ໄປກໍຖືກໝູ່ຕີຕິ?
ແມ່ນ ພວກຜູ້ຊາຍເດ້. ແກະສົ່ງແລ້ວບັດນີ້.
ຍ່ຽວບໍ່?
ເຈົ້າຄືແກະສົ່ງແຫຼະ? ບໍ່ ເຈົ້າຄືແກະສົ່ງ? ຮະ?
ກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງອີກຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ.
ໂດຍ.
ຜ່ານມາທາງນີ້
ກໍຍັງຄືເກົ່າ ຫາບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ ຄືເຈົ້າ.
ບໍ່ເຫັນ
ມາແຕ່ຫາເງິນກໍໄດ້ແຕ່ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ລູກນີ້ຈົ່ມຢູ່ວ່າ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນີ້ບໍ່ຊ່ອຍບໍ່ວ່າ ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຊ່ອຍເຮົາໄປຮຽນນີ້ກວ່າ ລູກກະ
ຢາກໄປໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນຢາກໄປໂຮງຮຽນ. ເພິ່ນເວົ້າວ່າ ແມ່ເອີຍ ເພິ່ນວ່າຊິແຫຼະ ໂທໃຫ້ເຮົານີ້ກວ່າ ເຮົາຢາກໃຫ້ເຂົາມາຊ່ອຍເຫຼືອ ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີເຫັນວ່າ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊ່ອຍເຮົາໄປໂຮງຮຽນ ເພິ່ນວ່າເຮົາຢາກໄປໂຮງຮຽນ ລູກເພິ່ນເວົ້າ. ຈັກຊິໂທແນວໃດເນາະ ໂທແນວໃດ ໂທໄປກໍອາຍເພິ່ນຄາວຽກເຮົາວ່າ ເຂົາວ່າຊີ້ແຫຼະ. ເວົ້າເປັນຢູ່ບໍ່ ແຕ່ເພິ່ນມາຫັ້ນເປັນ ເພິ່ນວ່າເຮົາຢາກໄປໂຮງຮຽນ ເພິ່ນວ່າ ບັດຄືມາລະຄືບໍ່ເວົ້າ.
ອາຍເຮີ້ຍ ອາຍ ເພິ່ນຍັງອາຍເດ້.
ເວົ້າແມ່ ຄຳເຈົ້າຢາກໄປໂຮງຮຽນ ເວົ້າຜ່ານກ້ອງ.
ເວົ້າແມ່ ໄປບໍ່?
ຮະ?
ກໍບອກເພິ່ນບໍ່ມີຫຍັງວ່າຊັ້ນຊະ.
ປຶ້ມກໍບໍ່ມີ
ມີຫຍັງກໍບໍ່ມີ
ຊີ້ ບອກເພິ່ນເຕ້ ໃຜຢາກໄປກະ.
ເກີບໃສ່ຕີນກໍຍັງຍ່າງຕີນເປົ່າ.
ຊ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ບໍ່ມີນະ ລູກວ່າບໍ່ມີ.
ແຕ່ບ່າວລາວ
ລູກເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບຈັກຄົນນະເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ບ່າວລາວຊື້ໃຫ້ພຸ້ນ ສີ່ຄົນນີ້ບ່າວລາວຊື້ໃຫ້ກໍຂາດໝົດແລ້ວ. ກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກີບເລີຍ ໄປໃນດົງໃນປ່າກໍຍ່າງໄປຊີ້ແຫຼະ ຍ່າງຕີນເປົ່າໄປຊີ້ແຫຼະ. ແຕ່ລະເທື່ອກໍໄປຫາສອນກຸ້ງຂາຍ.
ໂດຍ.
20 30 ນະ ຂາຍກຸ້ງ.
ຂາຍກຸ້ງໄດ້ເທື່ອ 30 40 ປານນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າ.
ສອນກຸ້ງຢູ່ໃສ ຢູ່ນ້ຳບັກນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ແຖວສົນແຖວຫາງມັນນີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປລົງໄປເດິກຫຼາຍບັດຢ້ານນ້ຳຢ້ານຫຍັງ.
ແມ່ນ ບາງເທື່ອກໍເພິ່ນສັ່ງວ່າເອົາກຸ້ງມາໃຫ້ແດ່ເດີ ກໍສອນໄປໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເທື່ອ 50 ບາງເທື່ອກໍ
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາເຊົ້າກິນຄ່ຳຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ຫາແບບນີ້ແຫຼະ ລູກກໍມາແອວອີກ ຢາກໄດ້ເກີບ ຢາກໄດ້ນັ້ນ ຢາກໄດ້ນີ້ ແນວບໍ່ມີ ຊິເຮັດແນວໃດ ຢາກເຂົ້າໂຮງຮຽນກໍແອວແມ່.
ຈັກອັນໃດຊິຊື້ເຂົ້າຊື້ຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນໃດເງິນຊິຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ.
ແລ້ວກໍພາກັນຈົ່ມ ນອນຍາມກາງຄືນກໍວ່າ ນອນຍາມກາງຄືນກໍນົບຢູ່ວ່າ ສາທຸ ໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ໃຈດີຊ່ອຍເຮົານີ້ກວ່າວ່າ.
ເຂົາກໍຢາກໄປຢູ່ຕິ.
ແມ່ນ ໃຫ້ຊ່ອຍເຮົານີ້ກວ່າ ຊ່ອຍບໍ່ຫຼາຍກໍສົ່ງເຮົາຮຽນກໍຍັງວ່າໄຄ ເພິ່ນວ່າຊີ້ແຫຼະ.
ເດັກນ້ອຍກຳລັງຢາກຮຽນເນາະ.
ແມ່ນ ຖ້າວ່າຮຽນໄດ້ດີກໍບໍ່ລືມບຸນຄຸນດອກວ່າ ເພິ່ນກໍເວົ້າຊີ້ແຫຼະກັບນ້ອງເພິ່ນຫາ. ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້າແຫຼະ ແນວບໍ່ມີ.
ເບິດເນາະ ເບິດຫົນທາງແຫຼະເນາະ.
ເບິດຫົນທາງແຫຼະ.
ງານພໍ່ມາຫາເງິນກໍໄດ້ຕີນເສົາຫົກຕີນຫັ້ນແຫຼະ.
ອັນນັ້ນຊິມາເຮັດຫຍັງຕີນເສົານະ?
ວ່າຊິຍໍນີ້ແຫຼະ.
ຊິຍໍນີ້ເດ້.
ອໍ ຊິຍົກຂຶ້ນໃຫ້ມັນວິດຫົວ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ໄດ້ວິດເດ້ ເຈົ້າສັ່ງຕ່ຳໂພດ.
ບໍ່ວິດຊັ້ນເນາະ.
ອັນນັ້ນແບບວ່າມັນເຈື່ອນເດ້ນີ້ຫັ້ນ ມັນງ່ຽງໄປທາງພຸ້ນ
ຫຼາຍປີແລ້ວເດ້.
ເສົານີ້ມັນງ່ຽງໄປທາງພຸ້ນເດ້.
ເຈົ້າສັ່ງຕີນ
ຕັ້ງໄວ້ຊື່ນະ ເຮືອນເຈົ້ານີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນີ້ຖືກປະສົບຍາມຟ້າລົມຝົນຕົກນີ້ ລົມແຮງນີ້ ມັນບໍ່ຢາກປິວໄປພຸ້ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕີງໄດ໋ ຈຸຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ໋ ຖ້າຍາມຝົນຕົກແຮງໆ ຈຸເຮົາລົງມາຢູ່ຕາລ່າງໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ກ້າຢູ່ໄດ້ເທິງເຮືອນຫັ້ນ ຢ້ານແບບມັນເອົາໄປເລີຍ.
ແມ່ນນະ ແບບຊີ້
ມັນອຽງ
ບໍ່ກ້າຢູ່ປານໃດ.
ມັນອຽງໄປທາງນັ້ນໄດ້ ເຫັນບໍ່ ມັນອຽງໄປຫະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຊິຊື້ຕີນເສົານີ້ມາຫ້ອງໃຫ້ເຈົ້າມາຊ່ອຍຫັ້ນນະ ຄັນວ່າບໍ່ພຽງພໍແລ້ວກໍເລີຍຢ່າຊະ ປະແມ່ນຊ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ໄປຈັກເດືອນໄປບາງຫັ້ນ?
ເພິ່ນໄປໄດ້ເດືອນດຽວນະ.
ອໍ.
ໄປແລ້ວກະເພິ່ນເວົ້າວ່າເພິ່ນຊິເອົາເງິນເດືອນໃຫ້ ເພິ່ນເວົ້າເອົາເງິນເດືອນຫັ້ນລ້ານຫ້າ ເພິ່ນວ່າ ບັດສິ້ນເດືອນຍາມໃດກໍຄືໄດ້ແຕ່ 500,000 600,000 ມັນບໍ່ຮອດ ແຕ່ໂຕເອງຫັ້ນ ເຮົາລະເວົ້າ ເຮົາເວົ້າວ່າ
700,000 ບາງທີກໍ
ເຮົາລະເວົ້າວ່າ ນິໄສເຈົ້າຕົກລົງກັນເວົ້າວ່າຊິໃຫ້ເດືອນໜຶ່ງຫັ້ນລ້ານຫ້າ ເຮົາວ່າ ຜົວເຮົາໄປຮອດ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ ຄືໄດ້ແຕ່ 500,000 600,000 ວ່າ ກູຫັກໜີ ເພິ່ນວ່າ ໜີພີສັງຊິຫຼາຍກະດອກກະເດຍແທ້ ເຮົາວ່າ ເງິນກະເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ເອົາພີສັງ ເຮົາວ່າ ເຮົາກໍວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າເຂົ້ານ້ຳຊຳປາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ຊື້ຝາກມາໃຫ້ເຮົາ ເຮົາວ່າ ຖ້າມັນເປັນແບບນີ້ມັນເວົ້າຍາກເວົ້າຊາ ແລ້ວເຮົາກໍຊິໃຫ້ຜົວເຮົາເມືອ ເຮົາວ່າ ໄປຫາເຮັດຢູ່ທາງບ້ານເຮົາເອງວ່າ ເພິ່ນວ່າ ເອີ ຈັ່ງເມືອກໍເມືອ ເພິ່ນວ່າ ບັດສຸດທ້າຍຍັງມາໃສ່ຮ້າຍອີກໄດ໋ ເວົ້າຊຸມເຮົາລັກເອົານັ້ນລັກເອົານີ້ເມືອ ກອກໄກ່ກໍຊຸມເຮົາລັກເອົາເມືອວ່າ ເວົ້າໃສ່ຊຸມເຮົາ ຊຸມເຮົາວ່າ ເອີ ຖ້າວ່າຊຸມເຮົາລັກ
ໄປເບິດຄູ່ຄົນນີ້ບໍ່ຕອນໄປ?
ບໍ່ ເຮົາປະໄວ້ລູກເຮົາສອງຄົນນີ້.
ປະໄວ້ນຳໃຜ?
ເຂົາຢູ່ສອງຄົນເຂົາເອງ.
ຢູ່ເຮືອນນີ້?
ຢູ່ເຮືອນສອງຄົນ.
ແມ່ນ. ເຮົາກໍເອົາແຕ່ຜູ້ນັ້ນໄປ.
ເຂົ້ານ້ຳໄດ້ສະ ໃຜຫາໃຫ້ເພິ່ນກິນ?
ເພິ່ນຫາເອງ.
ເອີ ຫາກິນເອງກໍເປັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນໜຶ້ງເອງກັບນ້ອງເພິ່ນນີ້ ຜູ້ນີ້ຢູ່.
ລະວັງແຕ່ຟືນໄຟຫັ້ນນະ ບັດມັນເກີດຫຍັງຂຶ້ນນະ ຢ້ານ
ແມ່ນ.
ເອົາບໍ່ທັນນະເດັກນ້ອຍ.
ແມ່ນ ແລ້ວບັດນີ້ຫັ້ນເຮົາໂທຫາເດ້ ເຮົາໂທຫາຊຸມອ້າຍແມ່ນຫຍັງ ເບົາຈິດ ເບົາຫຍັງຫັ້ນເດ້ ເຮົາໂທໄປຫາວ່າ ອັນ ໄປເບິ່ງລູກເຮົານີ້ເດີ ເພິ່ນຢູ່ໃນເຮືອນຫັ້ນສອງຄົນວ່າ ໄປສຳພາດເພິ່ນແດ່ ເຮົາວ່າຊີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ ເຮົາວ່າ ເຂົາກໍມາຖາມຄືນນີ້ແລ້ວ ເຂົາມາເກັບຄ່າໄຟ ກໍບໍ່ມີເງິນຊິເສຍໃຫ້ເຂົາ ກໍຕິດໜີ້ຕະຫຼອດ.
ເສຍສອງຄົນບໍ່? ສອງເຮືອນເສຍນຳກັນບໍ່ ຄ່າໄຟຊຸມເຈົ້ານີ້?
ບໍ່.
ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ.
ເອີ ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນບໍ່? ຄືຕໍ່ສາຍອອກແຕ່ນີ້ເລີຍ.
ແມ່ນ ຕໍ່ໃນເຮົາ ຕໍ່ນຳເຮົານີ້ແຫຼະ ບັດເພິ່ນມີເພິ່ນກໍເສຍ ເພິ່ນບໍ່ມີເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເສຍເດ້.
ເອີ ວ່າເສຍນຳກັນ.
ແມ່ນ.
ຕໍ່ອອກແຕ່ໝ່ອງດຽວເນາະ.
ແບບບໍ່ມີເນາະ.
ແມ່ນ. ຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ມີຫັ້ນນະ ເວົ້າຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ
ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊິເອົາເງິນໃຫ້ບັງຫຳໄວ້ຊື້ຂະໜົມກ່ອນ ອ່ະລະ
ຖືເອົາ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈເພິ່ນເດີ.
ໃຈເດີ ໃຈເດີ.
ໃຫ້ກໍໃຫ້ຄູ່ກັນເດີ ຈັກໜ້ອຍກໍໃຫ້.
ຊື້ຂະໜົມປັນກັນກິນເດີ.
ໂດຍ.
ມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງຜ່ານມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຄືເກົ່າເນາະ.
ໂອເຄ ບັດນີ້ເນາະ ກໍຊິເມືອບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີເດີຫຼ້າເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.